จุลพันธ์ชี้แจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตเน้นกระตุ้นสกชุมชน หวังคว้าโอกาสผู้นำดิจิทัลของโลกยันไม่แตะเงินบำเหน็จบำนาญข้าราชการบอกไม่เอื้อทุนใหญ่ แต่ให้เป็นสิทธิประชาชนเลือกใช้จ่ายเอง เมื่อวันที่ 11 กันยายนที่รัฐสภามีการประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อให้คณะรัฐมนตรี แถลงนโยบายต่อรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญมาตรา 162 วันแรก โดยช่วงเวลา 17:40 น.นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังชี้แจงว่าขอตอบประเด็นที่มีการซักถามกันหลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายธงหลักของรัฐบาลชุดปัจจุบันประเด็นแรก ต้องยืนยันในหลักคิดของนโยบายเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตไม่ใช่เรื่องของกระบวนการได้มาซึ่งคะแนนเสียงระหว่างการเลือกตั้งแต่เราได้เห็นว่าสภาวะ เศรษฐกิจประเทศไทยในปัจจุบันจำเป็นจะต้องมีนโยบายกระตุ้นในระดับฐานรากโครงการดิจิทัลวอลเล็ตมีหลักคิดสำคัญคือกระตุ้นเศรษฐกิจไปที่ชุมชนทั่วภูมิภาคด้วยกลไกบล็อกเชนเพื่อกำหนดกรอบที่จะสามารถใช้จ่ายเงินที่อยู่ในกระเป๋าดิจิทัลได้ ฉะนั้นหลักคิดของนโยบายนี้ในประเด็นแรกคือการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างทั่วถึงไม่ว่าประชาชนจะอยู่ในจุดใดของประเทศหลักคิดที่2เป็นหลักคิดในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานของเศรษฐกิจดิจิทัลให้ประเทศไทย เพื่อให้คนไทยในอนาคตมีกระเป๋าเงิน2กระเป๋าได้แก่กระเป๋าเงินสด และกระเป๋าเงินดิจิทัลซึ่งจะสามารถสร้างโครงสร้างพื้นฐานนี้รองรับจนกระทั่งประเทศไทยสามารถเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจดิจิทัลของโลกได้โอกาสกำลังจะมาถึงและเราจะต้องคว้าให้ได้ผ่านโครงการนี้ นายจุลพันธ์กล่าวต่อว่าประเด็นที่2แหล่งที่มาของงบประมาณสำหรับรัฐบาล เรายึดมั่นในกรอบวินัยการเงินการคลังเป็นหลักจะไม่มีการแตะต้องทรัพย์สมบัติของชาติไม่ว่าจะเป็นกองทุนวายุภักษ์กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการเงินทุนสำรองระหว่างประเทศ หรือกองทุนประกันตนในส่วนเหล่านี้เราทราบวัตถุประสงค์ดีกระบวนการที่เราจะทำสุดท้ายจะมีความชัดเจนเราจะขอเวลาขอตรวจรายละเอียดและเดินหน้าโครงการสุดท้าย จะมีความชัดเจนไม่ว่าจะเป็นกรอบการใช้เงินรวมถึงระยะเวลาในการดำเนินการและกระบวนการที่จะนำงบประมาณมาใช้คืนให้หมดภายในระยะเวลาที่กำหนดไม่กระทบต่อหนี้สาธารณะแน่นอน ประเด็นที่ 3 การกระตุ้นเศรษฐกิจของดิจิทัลวอลเล็ตต้องเรียนว่าอยู่ในช่วงของการรับฟังความคิดเห็นซึ่งมีข้อเสนอมากมายจากภาคประชาชนรวมถึงสมาชิกรัฐสภาเราจะเก็บเอาข้อเสนอแนะเหล่านี้มาพิจารณาในภาพระวงเพื่อหาหนทางให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการใช้เม็ดเงินนี้สุดท้ายข้อสรุปจะเป็นเช่นไรไม่ว่าจะเป็นระยะทางในรัศมี 4 กิโลเมตรหรือ 8 กิโลเมตรเม็ดเงินทั้งหมด จะถึงมือประชาชนและเกิดประโยชน์สูงสุด ในการที่เราตั้งเป้าหมายหลักคือการกระตุ้นเศรษฐกิจ นายจุลพันธ์กล่าวต่อว่าประเด็นที่ 4 ในประเด็นการเอื้อทุนใหญ่ รวมถึงการดำเนินการที่อาจจะเกิดราคาที่ไม่เป็นธรรมแต่โดยหลักคิดแล้วรัฐบาลไม่ได้มองประชาชนเป็นผู้ร้ายเราคิดว่าประชาชนส่วนมากเมื่อได้เงินแล้วจะสามารถจัดสรรการใช้ได้อย่างเป็นประโยชน์ที่สำคัญที่มีความกังวลว่าเม็ดเงินเหล่านี้จะไหลไปรวมกับทุนใหญ่ต้องเรียนนะว่าโครงการนี้ไม่มีการเลือกปฏิบัติว่าสุดท้ายแล้วทุนใหญ่หรือร้านสะดวกซื้อจะไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้มันเป็นสิทธิ์ของประชาชนและเราต้องให้ความมั่นใจกับประชาชนที่เขาเลือกกิจกรรมที่จะทำแต่แน่นอนว่ารัฐก็จะมีนโยบายที่เราจะประกอบกันเข้าเพื่อจูงใจ ให้ประชาชนสามารถใช้เม็ดเงินนี้อย่างเป็นประโยชน์นโยบายนี้เมื่อลงไปแล้วประชาชนจะสามารถแตกยอดักความคิดรองรับกับเม็ดเงินที่ลงไปเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดระบบบล็อกเชนเป็นระบบเทคโนโลยีพื้นฐานสิ่งงอที่จะยืนยันได้ว่าไม่มีเทคโนโลยีใดจะโปร่งใสได้เท่ากับเทคโนโลยีบล็อกเชนในปัจจุบันยืนยันกับทุกท่านว่านโยบายนี้จะเกิดประโยชน์และตรวจสอบได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์